ระวังหัวใจพังถ้ายังไม่รู้ว่าความเครียดคือฆาตกรตัวจริง ความเครียดสามารถทำให้หัวใจของเราพังได้เลยเหรอ ผมต้องบอกเลยครับว่าได้อย่างแน่นอนครับ ทุกๆ ครั้งเวลาที่เราเครียดนะครับ ร่างกายของเรามันจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดครับ หรือคอร์ติซอลบวกกับอะดรีนาลีนครับ ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นทำให้ความดันในร่างกายเราสูงขึ้น หัวใจทำงานหนักมากยิ่งขึ้น และเมื่อความเครียดมันเรื้อรังนะครับ ก็จะส่งผลนะครับทำให้เกิดการอักเสบภายในร่างกายของเรามากขึ้น โดยเฉพาะภายในหลอดเลือด ซึ่งเป็นตัวการของการเกิดคราบพลัคที่หลอดเลือดนะครับ โดยเฉพาะนะครับไขมันเลวมันก็จะไปเกาะตรงหลอดเลือดตำแหน่งที่มันมีการอักเสบเยอะๆนะครับ และก็จะมีคราบหินปูนนะครับไปเกาะซ้ำนะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะเป็นอันตรายมากๆนะครับ ซึ่งก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดโรคหลอดเลือดอุดตันเฉียบพลันที่หัวใจนั่นเอง และยังเป็นที่มาของคำว่าเครียดจนทำให้เส้นเลือดสมองแตกอีกด้วย ดังนั้นนะครับผมแนะนำเราเครียดได้ แต่เราต้องผ่อนคลายระหว่างวัน และผมเน้นนะครับทำกิจกรรมที่มีความสุขระหว่างวันเยอะๆครับ